อันนี้คือพระชัย82อย่างที่ผมบอกนะครับองค์นี้เนี่ยแขนไม่ทะลุนะเขาเรียกแขนตันนะครับนะแขนไม่ทะลุ นะครับอันนี้พระชัย82นะครับเนาะน้ำเต้าเอียง นะครับ จะเหลืองได้แดงได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับผมเช่าทุกสภาพนะครับขอให้แท้อย่างเดียวนะครับไม่ต้องกังวล โอ้องค์นี้ใต้ฐานนะครับมีเหล็กจานด้วยนะครับแต่ว่าพระอาจจะผ่านการใช้มาบ้างนะครับเนาะ น่ารักมากนะครับเป็นพระพิมพ์ที่ผมเนี่ยชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับเป็นพระพิมพ์ที่ผมเนี่ยชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็หน้าตาน่ารักดีนะครับเนาะผิวพรรณดี ผิวพรรณดีมีเหล็กจานนะครับ นะออปชั่นครบเลยนะครับ อย่าลืมตะไบนะเหลืองอมเขียวแบบนี้นะครับแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับอาจจะมีคราบขี้ไคลอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรอย่าลืมขี้เบ้าอย่าลืมเหลืองอมเขียวนะครับอย่าลืมข้างๆมีประกบแบบนี้ นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกระแสเนื้อที่สมบูรณ์แบบนะครับเนาะอันนี้เป็นองค์ประกอบที่สำคัญทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหม ร่องบัวนี้ลึกๆเลยน้ำเต้าเอียงๆแบบนี้นะครับแต่ยังไม่หกนะเอียงเฉยๆนะครับยังไม่หกนะครับนะอันนี้คือน้ำเต้าเอียงนะครับนะไม่หกนะไม่หกนะครับเห็นไหม น่ารักมากเลยอ่ะนะครับ